จ้า ไปไหนล่ะจะไปไหน ตาไทยรูปนกเนี่ยตาไทยนกเนี่ย ครับ ว่าเป็นริวครับตัวแรกครับต่อ ต่อไอ้ที่เดียวครับได้สองสองตัวครับ ตัวหนึ่งว่าเป็นคารมครับ ตัวที่สองครับ นี่ตัวแรกว่าเป็นริวครับ มัน ไป เอาโทรศัพท์ไปตั้งแล้วครับมันยาวเกินครับตัดไม่ได้ครับ โอ้ หลานก็จะออกมาอีกโอ้ หลังเบลหลังเบล หลังเบลหลังเบลออกมาอีก ไปไหนล่ะไปไหนนะ เล่นทรายเหรอ มีขี่หมาไหมมีขี่ไก่ไหมนะขี่หมามีไหม ไหนตาดูสิ อ๋อ ขี่ไก่ก็มีนะ ว้าขี่ไก่นี่เห็นไหมขี่ไก่ เอ๊ะเอ๊ะ ขี่ไก่โอ้ยไม่เอาอะไรปิดไว้เนาะ ขี่ไก่เห็นไหมเอ๊ะ ดูไหมมีขี่หมาไหม ขี่หมาขี่แมว
ไม่มี
ไม่มีเออเอาเล่นได้ อืม ลาเล่นได้ ขี้ไก่ไก่ขี้ใส่นำ เดี๋ยวตาถ่ายรูปก่อน ตัวสามกุกครับ ได้มาใหม่ครับ ได้สามตัวครับ ว่าลิวตัวหนึ่งคารมตัวหนึ่ง สามกุกเลี้ยงเอามาใหม่ครับ มีสอง ขันสองก่อนแล้วก็มาสามครับ สามกุก สองกุกก่อนมี สองกุกประมาณสามคำหรือสี่คำนี่นะครับแล้วก็มาสาม สองกุกก่อน นี่คารมครับอยู่ข้างบ้าน ต่อได้อยู่หลังบ้านนี่ครับ ในทุ่งนาป่าอ้อยครับ เดี๋ยวจะยาวเกินครับเดี๋ยวไปดูตัวที่สองครับ นี่ว่าเป็นหลิวครับ ว่าเป็นหลิวครับนี่ตัวนี้ เอากล้องไปตั้งแล้วมัน ยาวครับสองชั่วโมงครับ เลยเอามาถ่ายเอาแบบนี้ครับ เดี๋ยวจะยาวอีกเดี๋ยวไปดูตัวสองครับ ตัวสองคารม อ๋อไปไรมึง เหยื่อหมด น้ำบดนะ ตัวสองอยู่บ้าน พี่ครับบ้านพี่เขยครับ เอาไปให้พี่เขยเลี้ยงครับ ขาก็ไม่ดีเดินกระเพกกระเพกครับ <laughs> ขาบอดีครับ อยู่ที่นี่ครับ ตัวที่สองต่อ ที่เดียว ได้สองตัวครับ ตัวที่สองว่าเป็นคารม อืมครับ นี่ตัวแรกครับ เลี้ยงไว้ขันแล้วนี่ครับ ยังไม่คูครับ ตัวที่สองนี่ครับ ถ่ายรูปถ่ายรูป ลงเฟซลง YouTube
เปลี่ยนตัวนี้ให้น้อยดู
อะไรถ่ายรูปอยู่ยังวะเนาะ ถ่ายรูปนก ลงเฟซลง YouTube ตัวที่สองคารมครับ
มันล้มดิ
เอาก็บอกว่าเป็นคารมเนาะ ตัวที่สองครับ โอ้ดิน มืดมืด ครับ อะไร
ทำกระโปรงเนี่ยให้เลย
ทำกระบงเงียอีก <laughs>
อืม นี่แต่มันน้อย
ครับจบเท่านี้ครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ใส่ตัวมาอีก
เอา ยังว่าถ่าย
นั่นแหละ
รูป มีใครโทรมา